ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการแข่งขัน MotoGP 2017 ซึ่งในปีนี้นะครับทีมแข่ง Movistar Yamaha MotoGP ได้มีการแถลงข่าวแนะนำรถแข่งรุ่นใหม่ รวมถึงนักแข่งทั้งสองคนที่มีการปรับเปลี่ยนจากเดิมรอสซี่อดีตแชมป์โลก 9 สมัย ควบคู่ไปกับฮอร์เก้โรเลนโซแต่ในปีนี้เปลี่ยนจากโรเลนโซมาเป็น Maverick Vinales ดาวรุ่งพุ่งแรงจากทีมซูซูกิในช่วงปีที่ผ่านมาการเปิดตัวของทีมแข่ง Movistar Yamaha MotoGP นั้นนะครับได้มีการแนะนำรถแข่งรุ่นใหม่ YZR-M1 ของปี 2017 ซึ่งในปีนี้นะครับก็ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง Cross Plane Crankshaft 16 วาล์วให้พลังแรงม้าที่มากกว่า 240 แรงม้า และมีความเร็วสูงสุดมากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายเลข 46 คันนี้ก็คือรถแข่งประจำตัวของ Valentino Rossi อดีตแชมป์โลก 9 สมัยผู้ยิ่งใหญ่ครับรอสซี่มีแฟนๆทั่วโลกอย่างมากมายนะครับทุกประเทศ เป็นนักบิดที่มีแฟนคลับนะครับติดตามอย่างต่อเนื่อง และมีตัวเลขผู้ติดตามที่มากกว่าใครทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นยามาฮ่าจึงให้ความสำคัญกับรอสซี่เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าแม้จะไม่ได้คว้าแชมป์โลกมาครอง แต่แฟนๆยามาฮ่านั้นยังคงติดตามอย่างเหนียวแน่นรอสซี่ไปที่ไหนจะมีแฟนคลับมาต้อนรับอย่างมากมาย ขณะที่ฮอร์เก้โรเลนโซนะครับเพื่อนร่วมทีมของยามาฮ่าโมบิสต้านั้นปรากฏว่าไปที่ไหนก็ตามแฟนคลับของโรเลนโซนั้นจะมีค่อนข้างน้อยและโรเลนโซเองก็เหมือนจะเป็นนักบิดที่ไม่ค่อยสนใจแฟนคลับเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโรเลนโซเองนั้นดูเหมือนจะเป็นรองด้านบุคลิกภาพและความสัมพันธ์ส่วนตัวกับแฟนๆสำหรับอดีตแชมป์โลก9สมัยอย่างรอสซี่นั้นนะครับเกิดในปี 1979 มาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 38 ปีแล้ว นับเป็นนักบิดที่มีอายุมากที่สุดในขณะนี้ก็ว่าได้ โดยคว้าแชมป์โลกกับอพิเลีย 2 สมัย คว้าแชมป์โลกให้ฮอนด้า 3 สมัย และยามาฮ่าคว้าไปถึง 4 สมัยด้วยกัน รวมแล้วเป็นแชมป์โลกถึง 9 สมัยในขณะนี้ และในช่วงปีที่ผ่านมานั้นรอสซี่มีคะแนนสะสมอยู่ที่อันดับที่ 2 ขณะที่โรเลนโซนั้นอันดับที่ 3 ของทีมยามาฮ่าเช่นกัน ขณะที่มาวริกบินยาเลส เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของรอสซี่นั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วอยู่กับทีมซูซูกิทำคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 4 นับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากในปีที่แล้ว เพราะว่า3อันดับแรกนั้นเป็นของนักแข่งมือพระกาฬนะครับทั้งมาร์ค มาเกส รอสซี่ และลอเรนโซ ดังนั้นการที่มาเวริกบินยาเลสได้มาร่วมทีมกับยามาฮ่าในปีนี้เป็นโอกาสที่ดีของเขานะครับเพราะว่าเขาเคยมองรอสซี่เป็นไอดอลเป็นฮีโร่ในดวงใจของเขามาตลอดตั้งแต่เด็กเพราะว่าเขานั้นเป็นนักแข่งที่มีผลงานอย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงเวลากว่า 20 ปีของการแข่งขันนะครับรอสซี่สามารถคว้าชนะได้ถึง 114 ครั้ง เป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากอากอสตินีที่ทำได้ 122 ครั้ง และบิยาเลสเองก็มีความมุ่งหวังครับว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า เขาจะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกอย่างแน่นอน ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการแข่งขัน MotoGP ในปีนี้จะเป็นศึกของการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ทั้งรอสซี่ บินยาเลส กับทีมยามาฮ่าโมบิสตา มาร์ค มาเกส ดานิเอล เปโดซาทีมฮอนด้ารวมถึงนะครับลอเรนโซ กับทีมแข่งใหม่ของเขาก็คือ Ducati Racing Team จะเป็นการปะทะกันอย่างยิ่งใหญ่ของ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกครับ นี่คือการแข่งขัน MotoGP ที่ทุกคนนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดในปีนี้สำหรับ Yamaha YZR-M1 ที่มีพลังมากกว่า 240 แรงม้า และความเร็วสูงสุดมากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น จะสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้หรือไม่ในปีนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ